ยังอยู่กับพปชรครับ
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้จากโคราช
อืม
ย้อนกลับกรุงเทพ
ค่ะ
อย่างที่เป็นข่าวอย่างที่รู้กันแล้วนะครับว่าบิ๊กแป๊ะ
ค่ะ
พลตำรวจเอก
จักรทิพย์ชัยจินดา
ประกาศกรีดเลือด ถอนตัวจากการที่จะลงชิงผู้ว่ากทม
โอ้ยทั้งที่ลุยลงพื้นที่กันมาเป็นระยะระยะนะอืม
อะไรอยู่เบื้องหลังเมื่อวานใครที่ติดตามเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ได้ฟังเราสัมภาษณ์เสหิไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครึ่งแรกของบทสนทนาฟังยากสักนิดหนึ่งเข้าใจว่าเสหิเพิ่งตื่น ยังงงเงียยังงงเงียข้างในเนี่ยยังตื่นไม่หมดยังตื่นไม่สนิทดังน้นจึงงึมงำงึมงำฟังยากนิดหนึ่งแต่ครึ่งหลังของบทสนทนาผมเข้าใจว่ามันชัดเจนชัดเจนด้วยการ
อ๋อั เออ
ขมวดประเด็นเป็นคำถาม
ค่ะ
และ
เสียงหัวเราะเป็นคำตอบ
ย้อนกลับไปถาม เสหิว่าอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
อย่างนี้ใช่ไหม
เออเสียงหัวเราะก็เป็นคำตอบอย่างหนึ่งไม่ได้ปฏิเสธ
อย่างนี้ใช่ไหม ใช่มั่งหัวเราะมั่งหัวเราะมั่งใช่มั่งก็คือ
อืม
ก็ confirm ตามที่เราถามนำไปทั้งหมดก็รู้สาเหตุแล้ว
แต่ต่อจิ๊กซอว์เรื่องได้อ่ะอืม
เอาเป็นว่าที่ต้องถอนตัวที่ต้องกลืนเลือดก็เพราะธรรมนัสพรหมเผ่านี่แหละ
ค่ะ
นั่นแหละครั้งแรกๆผู้กองธรรมนัสออกอาการ หนุนหลังบิ๊กแป๊ะในการชิงผู้ว่ากทม
ใช่
อยู่ๆมีเงื่อนไข
เออ
อยู่ๆมีเงื่อนไขอยู่ๆบิ๊กแป๊ะก็ส่ง คนของตัวเองไม่ใช่อยู่ๆเกิดมีเงื่อนไขก็คือผู้กองธรรมนัสอยู่ๆก็มีเงื่อนไขกับบิ๊กแป๊ะ
ค่ะ
อยู่ๆผู้กองธรรมนัสก็ส่งคนของตัวเองไปเป็นที่ปรึกษาผู้ว่ากทมที่ชื่ออัศวินขวัญเมือง
อืม
ส่งเฮียต่ายคลองเตยไปเป็นที่ปรึกษา
อ๋อ
ผู้ว่ากทม
ผู้ว่ากทมอืม
มันแปลว่าอะไร
เฮียต่ายก็ลุยพื้นที่เหมือนกันอืม
ในเวลาต่อมา ผู้กองธรรมนัสปิดห้องคุยอะไรบางเรื่องกับผบ.แป๊ะ ไม่ลงตัว
อืม
เอาละมันเริ่มเห็นช่องว่างระหว่างหัวใจ
เออ
เพราะคนอย่างผู้กองธรรมนัสไม่เก็บอาการ
แล้วก็เป็นคนบอกตรง
รู้สึกอย่างไร ก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยผมรู้สึกนะ
ๆเออก็บอกไงอืม
เมื่อ แสดงความรู้สึกตรงๆผบ.แป๊ะบิ๊กแป๊ะ ระดับพญามังกรก็จับสัญญาณได้ก็เริ่มไม่สบายใจ
เออก็ อืม
มาสุดท้ายเลยเนี่ย
ทบทวนตัวเองละเลยได้ข้อสรุปอืม
มาสุดท้ายเลยนะ ผู้กองธรรมนัสก็บอกว่าเฮ้ย ในการจัดทีม ลงสมัครสกเนี่ย พลังประชารัฐจะจัดทีมลงเองนะ และจะลงในนามของ พลังประชารัฐด้วยนะ
พลังประชารัฐอืม
ทั้งที่ทางฝั่งของผบ.แป๊ะเขาก็จัดทีมของเขาครบทั้ง50เขตแล้ว
เขาเตรียมทุกอย่างไว้หมดล่วงหน้าแล้วอ่ะเพราะการทำงานตรงนี้เขามองว่าสกมันต้องทำการประสานกันมันจำเป็นต้องมีขามีฐาน
สมมุติว่าถ้าไปรับเงื่อนไข ของผู้กองธรรมนัส ผบ.แป๊ะจะตีนลอยเลย
ขาลอยเลย
ในทางการเมืองควรพึงรู้ว่านั่นคือสัญญาณบูรณะไม่เอาดีกว่าถอยดีกว่า
ลอยทั้งตัวเลย ค่ะ
และขณะที่เริ่มมีเงื่อนไข กับผบ.แป๊ะในการลงผู้ว่ากทม.ก็มีการ พยักหน้าให้บิ๊กวินอัศวินขวัญเมืองเดินงานมวลชนเดินงานการเมืองในกรุงเทพ
ลุยไปเลย
แบบเต็มที่เลย ซี่ของบิ๊กวินเขาได้จัดตั้งกลุ่มที่เรียกว่ารักกรุงเทพ
ค่ะ
ลงไปเคลื่อนไหวมวลชน ลงไปเคลื่อนไหวประชาชนลงไปอะไรตรงนี้อะไรไปคลุกกับชุมชนทั้ง50เขต
ก็ลุยพื้นที่เหมือนกัน
และใช้ความเป็น
ผู้ว่า
ผู้ว่ากทม.ส่งผ่านอะไรตรงนี้อะไร ไปที่ รักกรุงเทพนี่แหละ ดูอากับกริยาถอยดีกว่าไม่เอา
ค่ะ
เมื่อวาน นักข่าวก็เอาไมค์จ่อปากลุงป้อม
ค่ะ
ถามลุงป้อมเรื่องผบ.แป๊ะถอนตัวไม่ลงผู้ว่ากทม.แล้ว
ค่ะ
ทั้งที่ ลุงป้อมนั่นแหละเป็นคนสะกิดให้ผบ.แป๊ะเลือกเส้นทางลงผู้ว่ากทม.ตั้งแต่แรกเลย
ตอนแรกเลยใช่ค่ะ
และประกาศว่า
เชียร์
จะเป็นกองเชียร์ ที่เหนียวแน่นของผบ.แป๊ะ อยู่ๆเกิดอย่างนี้ขึ้นมาได้อย่างไร
ตอนนั้นยังไม่มีบิ๊กวินใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่า
หรือมีแล้ว
<laughs> นักข่าวก็ไปถามลุงป้อมไปฟังลุงป้อมตอบเรื่องผบ.แป๊ะสักนิดไหมครับ
อ่ะไปฟังว่าตอบอย่างไรนะคะกับเรื่องนี้เชิญค่ะ
ในเรื่องผู้ว่ากทมค่ะณตอนนี้พลังประชารัฐมีชื่อ
ก็ผมบอกไปแล้วเมื่อเช้าผมยังไม่รู้ ผมยังไม่ได้คุยเขานะไปก็คุยเขา
ความสัมพันธ์ของท่านกับบิ๊กแป๊ะก็คือยังคงเดิมใช่ไหมคะ
ก็เหมือนกันนะเหมือนก็รู้จักกันยานานแล้วเนี่ย
แล้วท่านคิดจะโทรถามไหมว่าทำไมตัดสินใจ
ไม่โทรไม่โทรเดี๋ยวเขามาคุยกับผมเองอะ
แล้วจริงไหมคะที่บอกว่าเราจะสนับสนุนคนอื่นคะ
ไม่เห็นผมไม่รู้นี่ผมไม่รู้
สนับสนุนท่านอัศวินเนี่ย
ผมยังไม่รู้มันยังไม่ได้พูดยังไม่ได้คิดเลยว่าจะสนับสนุนใครเพราะว่าพรรคไม่ส่งคนอยู่แล้ว
ตกใจไหมคะกับการที่บอกว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วค่ะ
ใครจะตกใจ
ท่านตกใจไหม
มันเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเขาผมจะมาถามผมตกใจเรื่องอะไร
แปลกใจไหม
อยากทราบเหตุผลว่าทำไมพรรคถึงไม่ตัดสินใจไม่ส่งผู้สมัครผู้ว่ากทม
อ๋อ ก็ เกี่ยวกับเรื่องทางด้านกฎหมายด้วยนะ เพราะว่าเรา ก็ไปเข้าไปเกี่ยวข้องก็ไม่ได้
อย่างนี้เป็นเรื่องสัญญาณที่จะเลือกตั้งผู้ว่ากทมเร็วขึ้นไหมคะ
ไม่เกี่ยว
แสดงว่าข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ค่ะว่าพรรคอาจจะส่งคนลงนี้ก็ไม่เป็นข้อเท็จจริง
ไม่มี
ท่านค่ะแล้วตอนนี้ท่านมอบหมายให้ใครดูแลพื้นที่กรุงเทพ มอบหมายท่าน
มอบคุณนะมอบคุณ
เห็นว่ามอบอาจารย์นฤมลกับท่าน
ไม่มอบ ผมดู
เพราะว่า
ผมก็บอกไปตามตอบไปตั้งนานแล้วว่าผมจะดู
เพราะมีการไปลงข่าวว่าท่าน
ผมดู
ธรรมนัสกับท่าน
ผมดู
ว่าใกล้เวลาจะมีการมอบหมายบุคคลอื่นไหมคะหรือท่าน
ยังไม่รู้ผมดูทั้งหมดแต่ทั้งประเทศอ่ะ
ท่านคะเดี๋ยวมันจะมีกฎหมายสำคัญสำคัญเข้าสภาหลายฉบับ
ไม่ต้องห่วงนะเรื่องนี้นะ
ค่ะ มันจะไม่เกิดปัญหา
ไม่มีปัญหาแน่นอนแน่นอน พรรครัฐบาลร่วมมือกันดีอยู่แล้วนะ
ให้นายกสบายใจได้
อะไรนะ
ให้นายกสบายใจได้
นายกสบายใจได้ไม่มีทำงานอย่างเดียวนะ
เอาละครับ ชัดเจนนะชัดเจนสังเกตภาษากายของลุงป้อมไหมครับดูแข็งแรงขึ้น
ตอบทุกคำถามตอบละเอียดขึ้น
ดูแข็งแรงขึ้น
ใช่
กระฉับกระเฉงขึ้น การยืนซดหมัดกับนักข่าวไม่ได้เป็นรอง
ถามทุกคำถามตอบได้หมดไม่หลง หลอกล่อไม่ได้นะหมายถึงนักข่าวจะหลอกล่อลุงป้อมไม่ได้นะ
แต่ได้ประเด็นไปพาดหัวข่าวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง นักข่าวก็ถามว่าผบ.แป๊ะถอนตัวว่าไง ได้คุยกับผบ.แป๊ะหรือยัง จะเรียกมาคุยไหม หมายความว่าพปชร.จะหันไป support บิ๊กวินในการลงผู้ว่ากทม.แทนใช่ไหม ก็บอกว่ายังไม่ได้คิด เรื่องพื้นที่กรุงเทพตกลงมอบหมายให้ผู้กองธรรมนัสกับอาจารย์แหม่มเป็นคนรับผิดชอบดูแลพื้นที่ใช่ไหมทำนองนี้ก็ถาม ตอบกันไป นั่นก็คือเหตุการณ์ตอนสายๆที่ทำเนียบ
ใช่ค่ะ